ใส่พริกดิบนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง เมนูนี่ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับ เอานะครับ มื้อนี้เอาเมนูมาฝากพี่ต่อน้องครับ เป็นเมนูพี่น้อง FC เพิ่นขอมาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นขอมาทางเพจเนาะครับ เพิ่นว่ากินส้มอาหารอีสานบ้านเฮาเบิ่งแหน่ ก็มีส้มผักเนาะครับ มีไส้กรอกอีสานเนาะครับ แล้วก็ซุปบักมี่ แล้วก็มีส้มงัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหม่ำเนาะพี่น้อง เอาผักแกล้มก็สิมีมะระ มีกระเทียม มีบักพริก มีผักกาดหินนะพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะส้มงัวนะพี่น้องเด้อ ส้มงัวแม่ค้าเพิ่นว่าแซ่บคักเพิ่นว่า แม่นส้มงัวหรือส้มใบตองบ่พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้แกะเบิ่ง โอ้ย มีแต่ใบตองคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เนี่ย โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย <laughs> เอา ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอา แกะสองห่อแล้วเนาะ โอ้ย ส้มใบตองดอกพี่น้องเอ้ย เอา นี่ เอาไว้ทางนี้แล้วเนาะพี่น้อง มา มาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเอา มาแซ่บๆ กันนะพี่น้องเด้อ เอาใดก่อนล่ะบุบัดนี้ เอาซุปบักมี่ละก่อน พี่น้องเห็น เดี๋ยว นี่เนาะพี่น้อง ซุปบักมี่ นี่หม่ำพี่น้อง หม่ำ ได้การ ได้การ ลองส้มงัวมั้ง ส้มงัวต้องใส่พริกดิบนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง เมนูนี่ นี่ ซุปมี่ก็เข้าท่าพี่น้องเอ้ย มีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยพี่น้อง นี่มันไส้กรอกเนื้อ อันนี้เป็นส้มผักกาด พี่น้องสุหม่องสุบ่อนเรามากินนำกันเด้อครับ ส้มงัว ซุปมีก็ได้การพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดซุปมีนะ พริกดิบนะ น้องเอ้ย ป้อมใส่กันโลดกับกระเทียมนะ ส้มงัว หม่ำ หาส้มปลาบ่ได้พี่น้อง ก็เลยเอาหม่ำมาแทนนะพี่น้องนะ ส้มผักนี่ก็พอดีกินพี่น้อง กำลังส้มพอดีกินเลย กระเทียม ในการพี่น้อง ตัวนี้เป็น <coughs> ไส้กรอกหมูพี่น้อง เขาก็ส่งติดมือบ่ ผัก คักขนาดพี่น้องเอ้ย ส้มวัว โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้อง ครับ กะจัดเมนูนี้เนาะครับ ให้พี่น้องเอฟซีที่เพิ่นขอมานะครับ ในช่องทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นบ่ได้เห็นโดนแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นน่าจะอยู่ต่างประเทศเนาะครับพี่น้อง กะได้จัดให้แล้วเด้อครับเด้อ ย่าเอ๋ยย่าอ้ายก็เด้อ ครับ สำหรับมื้อนี้ เอาเมนูอาหารอีสานบ้านๆเนาะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ได้แซ่บๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพ จ่าชาติทุ่งกุลาขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ